สวัสดีครับกลับมากับรายการรีวิวของอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีของมารีวิวเป็นรูบิก
จาก Xiaomi ยี่ห้อ
ยี่ห้อ Xiaomi
มันของ Xiaomi แต่มันชื่อ Giiker เว้ย
Giiker ที่คือช่องนี้จะกลายเป็นรีวิวของ Xiaomi
คืออันนี้มันไม่ใช่ รูบิกธรรมดา มันเป็นแบบว่า
มันเล่นผ่านแอปได้อะใช่ไหม
มันต่อบลูทูธต่อกับโทรศัพท์ได้ แล้วมันก็จะแสดงข้อมูล การเล่น หรือมันจะมีพวก มินิเกมหรืออะไรพวกนี้มาให้
คือเอางี้คือรูบิกธรรมดา มันจะเป็นอย่างนี้จะเป็นแบบอย่างเงี้ยเผื่อแบบคนอาจจะเคยเล่นมาอะไรอย่างงี้ส่วนอันนี้เป็นรูบิกแบบไฮเทคขึ้นมาหน่อย
มันมีชาร์จแบตได้
รูบิกชาร์จแบตได้เหรอวะ
ใช่
ชาร์จไปทำเหี้ยอะไรวะ
เอ้าก็มันแล้วมันจะใช้งานยังไงวะ
มึงบ้าใช้งานอย่างนี้เหรอมึงคือบ้าเหรอ
ไม่ใช่อ่ะเปิดดูก็รู้ ว่าในที่ชาร์จแบตมันเสียบอยู่ไหม
นี่คือที่ชาร์จแบตมัน ดูก่อนอ่ะ
แกะดิเอากรรไกรป่ะ
นี่มีอันนี้ตัดยังไม่ตัดอุ้ยเอารุด
อันนี้แค่ที่ตั้งเฉยๆนะ
โอเค
อันนี้มันที่ชาร์จไปดึงออกดิ
ที่ชาร์จต้องดึงออก ที่ชาร์จก็เป็น
นี่เห็นป่ะมันเสียบเห็นป่ะเป็นที่ชาร์จ
ที่ชาร์จเป็น มีรูอะแดปเตอร์อยู่
นี่ก็เป็นรูบิกเข้าไป มันจะมีเสียง มันสามารถที่จะต่อกับแอปมีโฮมได้ไม่รู้ว่าทำไงมีคู่มือป่าวะ
มีคู่มือยังไม่ได้เปิดเลย
เดี๋ยวลอง มันต้องมีสายให้ดิ อย่างนี้เปล่า
Xiaomi ไม่มีคู่มือ
นี่
อันนี้คือหน้าเอาไว้เก็บอันนี้หรือเปล่าวะ
เฮ้ยนี่ไงสายชาร์จป่ะเมื่อกี้ข้างใน
ไม่ใช่ไหนไม่มี
แล้วมันจะชาร์จยังไงมันเสียบยังไงวะ
อันนี้มันไว้เก็บอันนี้ป่ะหรือไงมันเก็บไม่ได้แล้วคืออันนี้มันมีทำไมเนี่ย
หรือมันไม่ต้องชาร์จ เฮ้ยมันต้องชาร์จเว้ย มีไมโคร USB ป่ะ
ได้แอปมาแล้วนะครับตอนนี้
จาก Connect ก็เนี่ยกดตรงบลูทูธ
กดวงบลูทูธอ่ะกด
อันนี้คือ Connect แล้วมันก็บอกให้รู้ว่ามีแบตเท่าไหร่เห็นป่ะ
มีแบบเท่าไหร่
เนี่ยแบตอยู่ที่ 22% ตอนนี้
22%
อันนี้ชื่อรูบิกนะก็เปลี่ยนได้นะเช่น
เปลี่ยน ขอเปลี่ยน
ไม่
เอาเป็นชื่อนี่คนนี้ด้วย
โอบอก ไม่เทส อะไรก็ได้จะตั้งมาเถอะ
เอาอันนี้แหละ
แล้วก็ตั้งชื่อเสร็จแล้วใช่ไหม เราลองเล่นกันเลยดีกว่า เห็นไหมว่า มันจะขยับตาม เราลองไปจับเวลาดูแล้วกัน
Battle นะ
ไม่ใช่ battle ดิ
Battle คือมันต้องมี2อันป่ะ
ไม่ใช่มันแข่งกับออนไลน์คนอื่นได้เว้ยคนที่ใช้ลูกนี้เดียวกันเว้ยแล้วมัน
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
จะสลับเหมือนกันแล้วก็แข่งพร้อมกันว่าใครเร็วกว่ากัน
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
จริง battle ก็ได้นะลองไม่ได้
น่าลองนะ
แต่ไม่รู้เจอคนหรือเปล่านะ
ไม่เจอ
มันต้องโกดโอป่ะ นี่ไง
เฮ้ยเจอจริงด้วย
รอมันไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ รู้เวลานี้ของวันแล้ว
เฮ้ยมาว่ะ
เอาวะ
ชื่อจีน เฮ้ยอุ๊ย
ต้องสลับตามมันบอกอะ มันจะสลับอีกนานไหมเนี่ยเฮีย พอแล้ว เลิกสลับทีเถอะขอร้อง เอาวะ กำ โอ้ ไอ้เหี้ย วืด
วืด
แม่ง
เอ้ยจะหมดเวลาแล้ว
มันเสร็จแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอาใหม่ได้ไหมวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่าโชว์ให้ดูกันว่ามันเล่นอย่างนี้ว่า ประมาณนี้เล่นออนไลน์ก็คือประมาณนี้แล้วก็มันทำอะไรได้อีกไหม
ก็ ฟังก์ชันแรกก็คือ tutorial ก็คือเหมือนกับว่าเป็นโหมดฝึกสอนสำหรับผู้เล่นใหม่ครับผมถ้ากดไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีสอนวิธีการ แก้คร่าวๆจนมาถึงจนแก้ได้ครับก็เป็นขั้น step ไปเรื่อยๆ ถ้าทำตามนี้ก็คือสามารถที่จะแก้ได้ โอเคเรามาดู ต่อไปเกม อันนี้คือพวกมินิเกมเราก็สามารถที่จะเล่นมินิเกมพวกนี้ได้ตาม เรามาลองคร่าวๆดูสักอันแล้วกันนะCube Escape ให้ทำอะไร อันนี้ก็เป็นเหมือนกับ ปราสาทขึ้นไปเรื่อยๆมาลองดูนะเลเวล1นี่อะไร เป็นยังไงวะเนี่ย เป็นยังไงบอกหน่อย มีสอนไหมเนี่ย สีเขียว สีเหลือง อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว หมุนตรงแกนนะครับผมก็ สมมติที่สีเขียวมาเราไปที่แกนสีเขียวแล้วก็หมุนแกนสีเขียวสีขาวใช่ไหมเราหมุนแกนสีขาวสีเหลืองหมุนแกนสีเหลือง สีชมพูหมุนแกนสีชมพูสีแดงหมุนแกนสีแดง สีน้ำเงินหมุนแกนสีน้ำเงินสีเหลืองหมุนสีเหลืองใช่ไหมก็หมุนไปเรื่อยๆตามนี้ครับผม ก็พอหมุนเสร็จก็ เสร็จ หรือง่ายๆก็เป็นการฝึกเหมือนกับพลิกด้าน เรามาดู อย่างอื่นบ้าง อันไหนดีอ่ะอันนี้แล้วกันนะ Cube Miner วิธีเล่นก็คือ เก็บเหรียญนะครับผมแล้วก็ออกจากที่นั่น ภายในระยะเวลาที่กำหนด เรามีสิ่งนี้อยู่ใช่ไหมเรามีตัวละครอยู่ตามนี้ครับผมเขาให้หมุนให้เอาตัวละครไปที่เหรียญนะครับผมภายในมูฟที่น้อยที่สุด แล้วก็ออกทางออกตามทางเนี่ยครับ ก็ ไม่ใช่ดิ อันนี้อยู่นี่ใช่ไหมแล้วก็ มันมีแกนขาวอยู่ข้างบนนะอย่างนี้ หมุนเก็บเหรียญก็เก็บเหรียญแล้วก็ หมุนมาที่ทางออก อย่างนี้ อันนี้คือมันมีมูฟกำหนดไว้เดี๋ยวลองอีกทีกัน สีขาว เรา ปึ๊บแบบนี้ มันมีกี่มูฟให้ทำเนี่ย อ๋อมันบังคับว่าต้องมาตรงนี้ อันนี้ก็คือผ่าน ลองอีกทีแล้วกันมาสีเขียว เราไปไว้ตรงนู้นใช่ไหมเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญ เสร็จแล้วเราก็ กลับมาแล้วก็ออก ผ่าน โอเคตามนี้แค่นี้แล้วกันครับส่วนมันมีอันนี้อยู่ อันนี้คือเอาไว้จับเวลาแบบ สามารถที่จะเนี่ยมันมีโชว์ให้ดูได้ว่าโอเคเราทำทันทีเราสลับแล้วเริ่มปุ๊บมันก็จะจับเวลาทันที อันนี้มีโหมด ช่วยแก้สำหรับคนที่เล่นไม่เป็น เดี๋ยวลองทดสอบกับคนที่เล่นไม่เป็นคนหนึ่งแล้วกัน อันนี้จะสลับ
มันคืออะไรนะ
โหมดช่วยแก้ ทำตามเนี่ยถือให้ได้สลับ
ถือให้ได้
ถือได้อย่างเงี้ยให้มัน center มันหันแบบเนี้ยขาวอยู่บน
ขาวอยู่บนอ่ะฟ้ามันไม่ใช่มาแม่งเลย
ส้ม ก็อย่างเงี้ยค่าขาวกับน้ำเงินอยู่ อย่างเงี้ยถืออย่างเงี้ยถูกแล้ว
ถูก โอเคงั้นก็งั้นแหละโอเค
แก้ตามมันบอกเลย หมุนตามมันอ่ะ หมุนดิ หมุนไปเรื่อยๆมันก็จะแก้ได้เลย
นี่คือโหมดสำหรับคนที่ไม่เป็น
สำหรับคนที่เผลอสลับแล้วแบบแก้ยังไงวะ
เนี่ยสามารถที่จะช่วยแก้ได้ในระดับหนึ่งแต่ก็นะ หมุนผิด เอ้าดูสีดิดูสีให้มันตรงดิ งงอะไรดูด้านสีแดงไม่ใช่สีแดงสีแดงเมื่อกี้ขยับไปทีนึงอ่ะพ่อมึงไงอะไรวะนี่มันขยับไปเนี่ยดูดิเห็นไหมดูรูปนี้ดิดูรูปนี้ทำให้เป็นรูปนี้ เห็นไหมหมุนตามหมุนให้มันหมุนหมุนตามเลยอ่ะจะได้ไม่งง ไม่ใช่มันคือข้างหลังดิ มามามา ใช่แล้วใช่เว้ยกูเคยได้ก็คือดูโทนสีดิ เออเหี้ย
เสร็จแล้วไม่ต้องดูก็รู้แล้วมั้งเนี่ย โอ้ใช้เวลาทั้งหมด113วินาที
อะไรวะ
อ่ะก็มานี้หมดมีอะไรไหมอันนี้อะไร นี่อะไรวะกดไม่ได้
กดไม่ได้
เกมก็ ลองคิวรัชแล้วกัน
มึงเล่นไหม
กูลองให้ดูก็ได้ นี่อะไรโฆษณาวะ
ค้าง
ค้างแล้วงั้นเอาไว้แค่นี้แล้วกัน
ค้างไปแล้ว <laughs> แอปจีนแอปจีนแม่งเป็นอย่างนี้ทุกทีอ่ะ
ก็ เอาไว้แค่นี้
ถามว่าลื่นไหมจากอันทั้งหมดเนี่ยอันไหนอันนี้ลื่นไหม
ก็ลองสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นลองเทียบดูว่าอันไหน คิดว่าไหนดีสุด
อันเนี้ยฝืดมาก
แล้วก็เรียงลำดับ
อันเนี้ยฝืดมากอ่ะฝืดมากไว้ข้างบนอ่ะ ฝืดไว้ข้างไว้นี่อ่ะ
เรียงลำดับจากลื่นสุดไป เอาอย่างงี้กัน
ฝืดฝืดสุด
ฝืดสุดไปลื่นสุด
อ่ะฝืดสุดโอเคเดี๋ยวก็ลองกัน
ลองหมุนให้มันมากกว่านี้อีก
อันนู้นด้วยไหม โอเคอันนี้ฝืดอันนี้ฝืดสุด อันนี้ น่าจะอันที่สองจากอันนี้มา
ดูกันนั้นด้วยนะ
อันนี้ลื่นสุดละอันนี้ลื่นสุดละ
อันนี้ตัวท็อปสุดอยู่แล้ว
น่าจะเป็นอันนี้มากกว่าอันนี้มา น่าเป็นอันนี้ลื่นสุดลื่น ฝืดฝืดชิบหายอันนี้ฝืดชิบหาย
สรุปว่าไอ้สีอันนี้คือยี่ห้อจีนหมดเลยเว้ยส่วนอันเนี้ยยี่ห้อรูบิก
ใช่เหรอ
ก็อย่างนี้แหละมัน
อะไรวะเนี่ย
ส่วนราคาถ้าพูดถึงราคาแล้วก็เรียงจากราคาต่ำไปสูงสุดอันนี้ อันนี้ อันนี้เอ้ย อันนี้ไม่ น่าจะประมาณนี้เนี่ยเรียงจากราคา
อันนี้อันอย่างที่ซื้อมาล่าสุดนี่อันเท่าไหร่990 990ใช่ไหมอันนี้คือ
990
อันไหนอันนี้คือแพงสุดเหรอ
แพงสุดนี้
แพงสุดนี่คือเท่าไหร่พันกว่าเหรอ
อันนี้1,500 กว่าบาท
1,500อันนี้คือที่ลื่นไม่ใช่ด้วย
ใช่นี่แหละ
อันนี้คือที่ลื่นสุดใช่ไหม
ดีสุดต้นมีเทียนสุดมีแม่เหล็กด้วย
มีแม่เหล็กด้วย
มีแม่เหล็กเปลี่ยนได้ด้วยนะแม่เหล็ก
อ๋อมันสามารถเปลี่ยนแบบเปลี่ยนตัวอันนี้ได้
คืออันนี้มันเอาไว้ขับแข่งได้นี่คือมันก็เอาไว้เล่น
เอาไว้แข่ง เออ
ดูเวลา
เออ
ส่วนนี้ก็นั่นแหละกาก
แม่งฝืดแบบฝืดสุดๆ
แต่ถ้าพูดถึงฟีเจอร์ก็อันเนี้ยผมว่ามีเชื่อมโทรศัพท์ได้แล้วมีบลูทูธชาร์จแบต
อันนี้แบบมันทันสมัย
แข่งออนไลน์ได้
มันแบบมันไฮเทคไฮเทค
ถ้าคนเล่นไม่เป็นก็เอามาเล่นฝึกเล่นได้เพราะว่ามีแบบ สอนวิธีเล่นแล้วก็หมุนตาม
แต่เสียงมันไอ้นี่ดีนะ
เสียงถ้าหมุนเร็วๆเสียงมันแบบปั่นดีนะแบบ
เสียงมันไอ้นี่ดีเสียงมันเท่ดี
คือไปเล่นที่อื่นข้างนอกนี่คือเขาคงรำคาญนะแบบเสียงที่อะไรวะแบบ เออนั่นแหละ